นะครับ ซึ่งคุณแม่ก็ได้หลงเชื่อแล้วก็มีการมาถอนฟ้องในขณะนั้นนะครับ ต่อมาอีกนะครับ หลังจากที่มีการกระทำกับผมเนี่ยนะครับ เมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ผมก็ได้เก็บเอาไว้เนาะเก็บเอาไว้คือได้เก็บความอดทนเอาไว้นะครับจนกระทั่งเนี่ยนะครับ ลูกน้องของเต้มงคลกิจเนี่ยก็ถูกฟ้องในคดีที่ผมถูก21ตำรวจฟ้องมานะ ผมก็มีคนที่รับผิดชอบนะครับ ในการที่ลูกน้องของเต้ถูกฟ้อง เราก็ได้มีการจ้างทนายความมาว่าความให้ แล้วก็เสียค่าใช้จ่ายจำนวนทั้งสิ้น 150,000 บาทนะครับสำหรับลูกน้องเต้มงคลกิจแล้วก็สามารถนะครับทำให้ศาลยกฟ้องได้นะครับ นะซึ่งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ต่อมาอีกนะครับ เต้มงคลกิจเนี่ยนะครับ ก็ไปร่วมกับสสกายนะสสกายเนี่ยนะครับ ก็ไปหลอกนะครับ คนจีนโดยเอาชื่อผมเนี่ยไปอ้างนะครับนะตามประจำวันนี้เลยนะครับ ตามประจำวันที่ผมเอามาให้ดูเลยครับว่าสสเต้เนี่ยนะครับ ในขณะนั้นเนี่ยร่วมกับสสกายนะครับ ไปทำการหลอกลวงนักธุรกิจชาวจีนที่ทำของผิดกฎหมายก็คือของ